สวัสดีครับ Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. วันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับคำว่ากี่ครับ กี่นาที Kaç dakika Kaç dakika กี่นาที Kaç saat Kaç saat กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง Kaç gün Kaç gün กี่วัน กี่วัน Kaç hafta Kaç hafta กี่สัปดาห์ <laughs> ฟ้าร้องครับ Şimşek çaktı. <laughs> Kaç hafta Kaç hafta กี่สัปดาห์ กี่สัปดาห์ Kaç ay Kaç ay กี่เดือน กี่เดือน Kaç yıl Kaç yıl กี่ปี กี่ปี Kaç dakika กี่นาที Kaç saat กี่ชั่วโมง Kaç gün กี่วัน Kaç hafta กี่สัปดาห์ Kaç ay กี่เดือน Kaç yıl กี่ปี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Görüşürüz. Bye bye.